สวัสดีครับผมสวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับก็วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ผมมีพระหลวงพ่อพัฒน์นะครับมา รีวิวให้ พี่ๆได้รับชมนะครับ นะรุ่น พยัคฆ์คู่บารมีนะครับผม พยัคฆ์คู่บารมีปุญญกโมนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับผม นะพระจัดสร้างปี64นะครับอายุ100ปีนะครับหลวงพ่อนะครับ64นะครับผม นะเป็น รุ่นนี้มี2พิมพ์นะครับมีพิมพ์ใบ มีใบเสมานะครับแบบ เต็มองค์นะครับแล้วก็ เป็น ใบเสมาแบบ พิมพ์พุทธซ้อนนะครับผมนะ อันนี้ผมเอามานะได้เป็น ทองแดงซาตินนะครับทั้ง2เหรียญเลยนะครับ ลงยาจีวรนะครับผม นะ สำหรับเหรียญนี้ก็ <coughs> พิมพ์พุทธซ้อนนะครับผมด้านหลังเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม นะ พยัคฆ์คู่บารมีนะครับปุญญากโมนะ รุ่นนี้ก็เป็น อีกหนึ่งรุ่นที่มีกระแสร้อนแรงนะครับผม นะเป็นเหรียญที่สวยอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับนะแล้วก็ เป็นที่ชื่นชอบของนักสะสมนะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมนะ สวยงามนะฮะ นะพยัคฆ์คู่บารมีนะครับผม นะ มี รุ่นนี้มีหลายเนื้อนะครับผมนะมีงานซาตินนะครับ นะ มีทองแดงนะครับผมทองแดง นะมีเนื้อทองแดงเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อเงินนะครับผมนะ แบบเต็มองค์แล้วก็พิมพ์พุทธซ้อนนะครับผมนะ รุ่นนี้จัดสร้าง399 ลังนะครับผมก็จัดสร้างไม่เยอะนะ รุ่นนี้จัดสร้างไม่เยอะนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องลงอีกนิดนะ ก็รุ่นนี้สร้างไม่ค่อยเยอะนะครับผมนะสร้างน้อยนะ399 ลังเองนะครับก็ ตอนนี้ก็หายากแล้วนะฮะเริ่มหายากแล้วนะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะแต่ก็ ยากหายากในระดับหนึ่งแล้วนะถ้าใครอยากหาง่ายนี่ต้องออกใหม่ๆนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูข้าง หน้าเหรียญนะมาดูความสวยงามนะครับผมนะพุทธศิลป์พุทธคุณดีนะฮะ พุทธศิลป์สวยงามนะครับผม นะอักขระเลขยันต์นี่ คมชัดนะครับ อักขระเลขยันต์นี่คมชัดนะครับผม นะ นี่ครับ นะใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นะเป็น แบบเต็มองค์ที่สวยงามมากนะครับ นะจีวรนะครับผมนะสมจริงนะครับ เป็นงานที่ว่าแกะออกมาได้สมจริงมากนะแล้วก็ลงยานะครับผม นะคล้ายๆแบบเหรียญนี่มีชีวิตเลยนะเหมือนอย่างกับหลวงพ่ออยู่ในเหรียญจริงๆนะครับผม อย่างเงี้ย ตอก อักขระที่สังกติหรือเปล่านะฮะ เนี่ยสวยงามนะหน้าใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นะ กระหนกนี่ก็สวยงามนะ ลายกระนกนะครับผม นะครับพยัคฆ์นะครับ นะ ดูดันมากนะครับผมเป็นเหรียญที่ว่า สวยงามนะดูคลาสสิกขลังนะครับผมนะทองแดงซาตินนี่สวยนะเหรียญ นะไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามนะ แล้วก็เห็นแบบชัดเจนนะถ้าลงงานซาตินนะ ขอบลายกระหนกนะครับ คมชัดนะครับผมสวยงามนะ ด้านหลังนี่เป็นพยัคฆ์คู่นะ สมชื่อนะครับผมนะพยัคฆ์คู่บารมีนะ เขียนว่าพยัคฆ์คู่บารมีปุญญกโมนะครับ นะตรงกลางพยัคฆ์ก็จะเป็นยันนะครับผมยันนะ ทองแดงซาตินนะตอกดอเด็กนะ รหัสโค้ด3หลักนะครับผม918นะฮะ แล้วก็อักขระเลขยันนะ ยันนี้นี่ส่วนใหญ่คนชอบสักไว้ตรงกลางหลังนะ ยันเสือคู่นะครับ นะเสือเรียวหลังอะไรประมาณนี้นะ ยันแบบนี้นี่เห็นคนสักกันนิยมสักกันเยอะนะ หลวงพ่อพัดนะปุญญกโมวัดห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม นะ ออกปี 2564 นะ ให้ดูแบบชัดเจนนะ สำหรับรุ่นนี้นะผม ขอบเหรียญนะครับนะคมชัดนะ พื้นเหรียญผิวเหรียญนะครับสวยนะ สวยงามนะครับสวยงามระดับโลกเลยนะครับผมรุ่นนี้นะ นะครับเห็นชัดเจนนะครับ นะ มาดูอีกเหรียญนะครับอันนี้เป็นพิมพ์พุทธซ้อนนะครับผมนะก็สวยนะอันนี้นะ แกะงานนะครับนะรุ่นนี้นี่แกะโดยทีมงานเอกเมืองเหนือนะครับ ก็ แกะผ้าได้ สุดยอดอยู่แล้วนะครับแกะบล็อกนะครับ สวยงามอยู่แล้วนะทุกรุ่นนะครับที่ ได้ทำพระนะครับแกะผ้ามานะก็ เป็น ฝีมือในการ ทำพระนะก็สวยงามนะครับนะแต่ละรุ่นนะ ทีมงานนี้นะ จัดสร้างโดยอามรนครสวรรค์นะครับ นะ รุ่นละ350นะประมาณนี้นะออกวัดใหม่ๆเลยนะ350นะตอนนี้ นี่ผมไม่ได้แล้วครับ350นะต่ำๆก็400ครับรุ่นนี้นะ มีทองคำนะครับมีทองคำมี ทองคำนะครับ นะ มีเนื้อทองคำนะผมนะ เงินหน้ากากเงินหน้ากากนะครับ <coughs> เนื้อเงินเนื้อทองคำนะ เงินหน้ากากทองคำนะเนื้อปากก้าซาตินนะครับผมทองแดงซาตินนะ ทองทิพย์ซาตินประมาณนี้นะผมนะแล้วก็จะ มีงานลงยานะครับนะแต่ละเนื้อนะฮะแต่ละรายการนะผมงานลงยาเยอะแยะมากมายนะ มี เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับผมนะครับแล้วก็มี แถมยกลังนะครับผมแถมยกลังมีเนื้อเงินซาตินนะครับ นะ แบบเต็มองค์นะครับผมนะลงยาจีวรนะ อย่างแถมยกลังนะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามนะครับผม สวยงามนะ รหัสโค้ดก็ เหรียญนี้340นะครับผม340นะ รหัสโค้ด3หลักนะก็ถือว่า คือจัดสร้างน้อยนะจัดสร้างน้อยมากนะรุ่นนี้นะครับ ใครมีไว้ก็ยินดีด้วยนะครับผมนะ สำหรับรุ่น พยัคฆ์คู่บารมีปุญญกโมนะครับนะชื่อนี้นี่คือเป็นที่คุ้นหูอยู่แล้วสำหรับนักสะสม นะครับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ด้านหลังก็เหมือนกันนะด้านหน้าก็แค่แตกต่างกันแค่พิมพ์พุทธซ้อนกับพิมพ์เต็มองค์แค่นั้นเองนะครับผมนะ พิมพ์พุทธซ้อนนี่ก็หลวงพ่อเดิมนะเต็มองค์นะแล้วก็ แบบหลวงพ่อพัฒน์นะครับครึ่งองค์นะครับอยู่ด้านหน้านะครับ เหรียญสวยงามนะครับ รุ่นนี้นะผม แค่ทองแดงซาตินก็จะสวยงามแล้วนะ งานลงยานี่ยิ่ง อลังการงานสร้างมากนะฮะ แล้วก็ประมาณนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใน รุ่นต่อไปนะครับผมนะว่าผมจะเอารุ่นไหนมารีวิวให้ PPFC ได้รับชมอีกนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปแค่นี้นะครับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมช่อง Big Survey นะครับผม